มาแล้ว เครื่องดูดใบไม้ ดูใบไม้ ถ้าใบไม้เยอะๆไม่มีปัญหาหรอก เห็นไหมใบไม้เยอะๆไม่มีปัญหา แต่ถ้าใบไม้น้อยๆอย่างเงี้ยใบเดียวอย่างเงี้ยบางทีไม่ขึ้นนะ ทีนี้ทำไงถ้าใบไม้ใบเดียวไม่ขึ้นเขามีวิธีอยู่นะจริงๆอ่ะ เครื่องนี้มันทั้งดูดและเป่า วิธีก็ไม่มีอะไร ปรับเป็นเป่า และเป่าให้ใบไม้ไปกองรวมกัน เห็นไหม ใบไม้ทีละใบเนี่ยเป่า เป่าไปกองรวมกัน นะ พอมันไปกองรวมกันเยอะๆมันก็จะเก็บง่ายแล้วก็ ตรงไหนที่เปียกจะไปดูดมันมันหนัก เนี่ยถ้ามีกองกองเงี้ยน่าจะดูดได้เลย ใช้เวลาดูดไปประมาณสิบนาทีเหนื่อยเหมือนกันนะหนัก จะเปิดดูจะได้ทิ้งเลย ดูดไปสิบนาทีนี่ใบไม้ ปน เป็นเศษเล็กๆเต็มถุงเลย ฝุ่นฟุ้งกระจัดกระจายอย่าลืมใส่แมส ถามว่าตอนพูดเนี่ยใส่ไหมก็ไม่ ใช้เวลาประมาณสิบนาที หนึ่งถุงเนี่ย ไม่รู้กี่ลิตร ใบไม้เยอะๆที่พื้นเมื่อกี้ ที่เห็นใบไม้เยอะๆเนี่ย มันอยู่ในนี้ ถูกตัดเป็นเล็กๆๆๆๆๆเหมือนกับที่เขาโฆษณาไว้ก็ดี แต่ต้องระวังพวกกิ่งอย่างนี้นะ ต้องระวัง เดี๋ยวมีฝั่งนี้อีก เนี่ยดอกไม้เยอะแยะ ถามว่าสะดวกกว่ากวาดไหมก็สะดวกกว่า แต่ก็เหนื่อยเหมือนกัน ต่อกันที่พื้นที่ใบไม้ไม่หนามาก ไก่เบานะโดนนิดเดียวลั่นเลยนะ ถ้าใบเดียวมันดูดได้ก็ดูด ถ้าดูดไม่ได้ก็เป่า โอ้มีตรงนั้นอีกบานตะเกียง มาสรุปให้นะ ถามว่าคุ้มค่าไหม โอ้กุละ พันสี่ร้อยเก้าสิบกว่าบาท ใช้ได้นะ สำหรับการใช้ครั้งแรก สายสั้นไปหน่อย สายสั้นไปต้องทำไง ก็มีสายต่อ ถ้ามีสายยาวแบบเนี้ย สักสามสิบเมตรก็คือ ได้อยู่ ใช้ก็ต้องศึกษามันหน่อย เพราะว่ายังไงมันก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ถ้ามันร้องแปลกๆแล้วก็ต้องผ่อน ผ่อนมั่งถอยมั่ง ใช้เท้าช่วยมันเหยียบใบบงใบไม้มั่ง สรุป นี่ น่าจะชั่วโมงหนึ่งมั่งทำงาน ได้เต็มเต็มถุง หนักด้วย ใครสนใจก็ ลาซาด้า ตามศรัทธา ฝุ่นที่เห็นนี่ก็คือฝุ่นดินนั่นแหละ แค่นี้ขอบคุณมากครับ